มันหกคนทำไมขึ้นว่าห้าคนวะ
พี่ เฮ้ยพี่จะเอาคนเดียวเลยเหรอ
ยังไงก็ไปสู้กับไอ้แก๊งนั่นอยู่ละ ไอ้น้ำเงินจะเอาก่อนก็ได้นะ
เอาน้ำเงินไหมตัวคนเดียว
ยังไงมันก็ต้องเอาหมดอยู่แล้ว เก็บได้เลยนะไอ้ดอกอ่ะ
เอาพี่ไม่มา เอาไง ไม่กล้าเก็บเลยอะ
อ่า
อือหือ โอ้ยหนูตายพี่ เอ้ามันแทงเพื่อนกัน เฮ้ยพี่มาร์คเหลืออย่างละหนึ่งอย่างละหนึ่งอย่างละหนึ่ง มัน
เอาไม่มีไอดี ให้มันสู้กันไป
เฮ้ยพี่อย่ายืนนิ่งเกินดิแต่มันดูมัน เฮ้ยพี่ มันชุบเพื่อนมันชุบเพื่อน
ทุบดิ ช่วยเพื่อนนะช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนช่วยเพื่อน เฮ้ยไอ้ดันมันจะไปเอา
พี่เก็บกล่องเลยเก็บกล่องเลย
เก็บได้เลยเหรอ
อ้าวแล้วพี่
มันยังไม่เปลี่ยนกฎใช่ไหม
เอาไม่รู้อะ
เอ้ยไหนวะไม่เห็นขึ้นปุ่มเลย แสดงว่ามันเปลี่ยนกฎแล้ว เฮ้ยไอ้ปลาฉลามสู้ๆดิอย่าแพ้อย่าแพ้อย่าแพ้เพื่อนอย่าแพ้แพ้ กูสู้ไม่อยากสู้ไม้เพื่อน
พี่ฟ้าเอาเรโอเปล่า
ปากหลามมึง ปากหลามสู้มันดิ
กินไหม
สู้มัน
แบ่งให้
สู้มันดิสู้มันสู้มันสู้มันดิเอ้ยสู้มันให้ตายดิ มึงอย่ากลัวดิไอ้หลามไอ้เชี่ย
โอ้มันจะกลายเป็นนู้นเดี๋ยวมันจะกลายเป็นพี่มาร์คหัวกันหรือเปล่า
กูเชียร์มึงนะเนี่ย อืม เพราะอะไรครับเพราะกูซื้อไม้ไม่ได้ครับ
<laughs> มันฟื้นเองอ่ะ
อุ้ย อืมตายใครฟื้นเองอ๋อฟื้นมันต้องออก
ที่มันต้องออกไปตรงไหนอ่ะ
เดี๋ยวไอ้ชมพูกับน้ำเงิน เฮ้ยใครจะได้เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครจะได้เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหได้ว่ะ หนึ่งเก็บหมดเลย รู้ค่อยดอกแข็ง
อ๋อ เออตอนแรกหนูคิดว่าเขา airdrop แก๊ง <laughs> คิวศูนย์ จบแล้วครับ airdrop